สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง การงานราบรื่นดีไหม มีปัญหาหรือไม่ หากกำลังรอคอยสิ่งใดอยู่จะสมหวังหรือไม่ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายน การเงินของท่านนั้นอย่าได้วิตกกังวลใจนะคะ เพราะว่าการเงินค่อนข้างที่จะเด่นเลยทีเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง ต้องแก้ปัญหาอะไรไหมมารับฟังกันเลยนะคะ คลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ จะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ จะมี อะไรให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ งานเยอะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะขยันทำงานเก่ง และท่านจะมีความสุขกับการทำงาน และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม โอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาหาท่านนะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะรับไว้หรือไม่เท่านั้นเอง ท่านมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ ท่านจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆเพิ่มมากขึ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา มีการนัดหมายพูดคุยผลประโยชน์ และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยต่อรองผลประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ท่านยังอยู่ในช่วงปากมีเสน่ห์ ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามคนเขาจะเชื่อ คำพูดคำจาดูหนักแน่น มักจะประสบความสำเร็จสำหรับการพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ค่ะ เหมาะแก่การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ของานขอโอกาสดีๆนะคะ ช่วงนี้นอบน้อมถ่อมตนเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดีค่ะ หรือเหมาะแก่การนัดเจอลูกค้าพูดคุยกับลูกค้าขายงานคุยงาน แม้แต่หากท่านนั้นกำลังอึดอัดลำบากใจติดขัดมีปัญหา เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ท่านสามารถพูดคุยได้เลยค่ะ การยื่นเอกสารต่างๆก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ว่าอยากจะขอเตือนสักนิดหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมให้มากๆ สมมุตินะคะ หากท่านนั้นกำลังที่จะยื่นเอกสารหรือทำงานเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ ท่านจะต้องตรวจเช็คเอกสารให้ดีๆ เช็คแล้วเช็คอีก แล้วค่อยส่งเอกสารหรือว่ายื่นเอกสารนะคะ เพื่อป้องกันการผิดพลาด ป้องกันเอกสาร ไม่ครบหรือว่าตกหล่นนั่นเองค่ะ ต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องพูดคุยกับใครก็ตาม ไม่ว่าจะสั่งการสั่งงานใครก็ตาม จะส่งต่องานจะมอบหมายงานให้ใครทำก็ตาม ท่านจะต้องมีความชัดเจนในคำพูด อธิบายให้ละเอียดพูดให้ยาวขึ้น เพื่อป้องกันงานผิดพลาดหรือป้องกันเขาทำงานผิดพลาดระวังท่านสั่งอีกอย่างเขาจะทำอีกอย่าง หรือพูดอีกอย่างเขาเข้าใจอีกอย่าง ระวังคนเข้าใจผิดในคำพูด ขอให้ท่านระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆนะคะ อย่าได้ประมาทเด็ดขาด ตัวท่านเองก็จะได้ไม่มีปัญหานั่นเองค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีลูกน้องมีบริวาร หรือทำงานร่วมกับคนอื่น รวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายด้วยเช่นเดียวกัน หากจะรับออเดอร์จากลูกค้าหรือว่าจะคุยเรื่อง ค้าขายกับลูกค้า ขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ คำพูดจะต้องละเอียดรอบคอบทุกๆขั้นตอนนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำในช่วงระยะเวลานี้ จะมีเรื่องให้ท่านต้องอึดอัดใจเกี่ยวกับงานอยู่บ้าง เพราะว่าท่านมีดวง ที่จะได้ทำงานที่ท่าน ไม่อยากทำ มีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่ถนัดและไม่เคยได้ทำมาก่อน ในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ บางอย่างท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อย ยังไงก็อย่าได้ท้อใจนะคะ แต่ยังแต่ทำให้เต็มที่เถอะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ และคนยังคอยสร้างปัญหาต่อการทำงานของท่านนะคะ ขอให้ท่านนั้นระวังคนให้มากๆ ช่วงนี้ระวังคนแทงข้างหลังกลั่นแกล้งรังแก นินทาลับหลัง ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ ระวังคนแสบๆจะคอยกลั่นแกล้งนะคะ ระวังแต่ไม่ต้องอ่าไปใส่ใจ อย่าได้ประมาทก็พอ เพราะเขาจะทำให้งานของท่านผิดพลาด ท่านจะได้ตามแก้ไขสิ่งที่เขากลั่นแกล้งนั่นเองค่ะ โดยภาพรวมก็ถือว่างานท่านสามารถทำได้ ทำงานสำเร็จ ผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจ และที่สำคัญท่านจะรับมือกับคนรอบข้างได้ดี ท่านจะมีวิธีจัดการกับบุคคลเหล่านั้นค่ะ มีข่าวดีเข้ามานะคะ หากติดขัดมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ท่านจะแก้ไขได้ แต่ยังไงก็ขอให้ท่านเตรียมตัวรับมือเอาได้เลยนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรที่ง่ายๆ งานง่ายงานหมูคนอื่นเอาไปทำ ท่านจะได้ทำงานยากงานหิน บางงานนี้แทบจะถอดใจกว่าจะสำเร็จ แต่ข้อดีก็คือว่าสุดท้ายแล้วงานที่ท่านทำจะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียว มีดวงได้เงินพิเศษค่ะ และท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ สนับสนุนด้านการเงิน ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดีนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ มีดวงได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ บางท่านหากท่านนั้นบุญวาสนาดีๆ พื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง หรือเสี่ยงลงทุนด้วยค่ะ ซื้อมาขายไป ซื้อขายแลกเปลี่ยน ในช่วงระยะเวลานี้ท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามมากหน่อยนะคะ แต่ด้วยความขยันและอดทน นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สุดท้ายแล้วค้าขายสำเร็จค่ะ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีดวงที่จะได้ออเดอร์เพิ่มเหมาะแก่การ จัดโปรโมชั่นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายให้ท่านมองหาไอเดียใหม่ๆ มาช่วยส่งเสริมการขายเป็นระยะระยะนะคะ อย่าขายแบบเดิมๆนะ ช่วงนี้ดวงการเงินเด่น ถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นการขายไปวางแผนการขายไปเหนื่อยหน่อย แต่ก็ถือว่าท่านจะมีรายรับมีผลกำไรมากขึ้น ชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้การเงินถือว่าหมุนได้คล่องขึ้นนะคะ มีเงินใช้จ่ายหนี้สิน มีเงินผ่อนชำระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ มีเงินให้ท่านใช้จ่าย อยากกินได้กิน อยากใช้ได้ใช้ แนะนำนะคะ หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ หรือหากท่านนั้น คาดหวังเงินจากสิ่งส่วนใดก็ตาม มีเป้าหมายด้านการเงิน ให้ท่านรีบลงมือทำนะคะ อย่ามัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่งนะ ลงมือทำเลยค่ะ มันอาจจะติดขัดอยู่บ้าง ต้องแก้ไขกับปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่สุดท้ายท่านจะทำสำเร็จได้เงินนั้นมานะคะ ต่อให้ท่านมีรายรับจากงานประจำเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย การเงินก็จะมีใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง ท่านจะหมุนเงินได้ ดวงการเงินอยู่ในช่วงจังหวะที่ดี หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้เสมอ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ ใช้คำว่า เมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะแย่ เงินกำลังจะติดขัดมีปัญหา เมื่อนั้นล่ะค่ะ ท่านจะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ อยู่ๆก็มีคนให้เงินใช้ อยู่ๆก็อ่ะพูดได้ง่ายๆกู้ยืมกับคนนั้นคนนี้สำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า บุญพื้นฐานดวงชะตาของท่านเป็นยังเป็นยังไง บางท่านก็มีคนช่วยเหลือได้มาง่ายๆ บางท่านก็ออกแรงก่อนเป็นหนี้ด้วยถึงจะได้เงินมานะคะ เวลาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ค่าใช้จ่ายของท่านจะเพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวจะมากเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานก็จะมีเข้ามา ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตัวท่านเอง ค่าใช้จ่ายบางอย่างจะเพิ่มขึ้น ถ้าจะหมดเงินไปกับการซ่อมหรือว่าซื้อของชิ้นใหม่เพื่อทดแทนของชิ้นเก่าที่แตกหักชำรุดพังเสียหายไม่สามารถซ่อมแซมได้ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้อย่าได้ประมาทการใช้เงินและอย่าไว้ใจคนง่ายเรื่องเงินเงินทองทอง เพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ท่านไม่สมควรจะเสียระวัง คนเอารัดเอาเปรียบระวังถูกหลอกถูกโกง แต่ว่าโดยภาพรวมก็ถือว่าหมุนเงินได้คล่องขึ้น มีโชคลาภแต่โชคลาภจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คือพูดง่ายๆอะไรที่ท่านได้มาในช่วงระยะเวลานี้ นั่นคือโชคลาภของท่าน และอยากจะขอเตือนอีกสักนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ให้ได้ อย่าใจร้อนวู่วามนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดในช่วงระยะเวลานี้ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเปิดใจหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็ไม่ค่อยจะใส่ใจกับคำว่าความรัก เพราะขอทำงานหาเงินก่อนอะไรประมาณนั้น อยู่ขออยู่แบบโสดๆ แต่มีเงินใช้มีงานทำนะคะ สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ในช่วงระยะเวลานี้ชีวิตคู่ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี นะคะ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น และที่สำคัญเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ จะไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งทั้งคู่นั่นเองค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้พยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ เพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายดื่มน้ำเยอะๆ ระมัดระวังอาการภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่ง เป็นหวัดและติดเชื้อต่างๆได้ง่ายมาก ในช่วงระยะเวลานี้ระวังโรคประจำตัวต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ มักมีอาการปวดหัวบ่อย ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้มา ซึ่งสิ่งสิ่งนั้น กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ขอให้ท่านนั้น หากแม้นคิดระหว่างสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ให้ท่านเป็นผู้โชคดี มีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ร่ำรวยกว่าใคร ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ